ดูเกินสามนาทีดีขึ้นแน่นอน สวัสดีครับพบกับผม Aopracha เช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับผมในรูปแบบของลาย หัวลำเพลินหรือว่าอ่าหรือว่าหัวลายแห่นั่นเองนะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นก็จะพานะครับ ไปเบิ้งก่อนนะครับผมวิธีการเล่นก็คือนะครับให้ทุกคนนะครับตั้งสายให้ตรงก่อนนะครับผมเป็นคีย์ A minor นะครับผมก็คือมีลามีนั่นเองนะครับผมคีย์ของพิณนะครับผมอ่าตั้งสายให้ตรงอย่าให้สายเพี้ยนนะครับถ้าสายเพี้ยนการเล่นของเรามันก็จะเพี้ยนตาม นะครับวิธีการตั้งก็คืออ่าให้เรามี tuner นะครับแนะนำว่าต้องมี tuner ก่อนอ่า tuner ตั้งสายหรือว่าจะตั้งในแอปอ่าแอปตั้งสายก็มีนะครับทุกวันนี้นะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับไม่อาจจะจี้นิดนึงนะครับโอเค อ่าไม่เป็นอุปสรรคนะครับก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังนะครับขออ่าขออนุญาตนะครับให้ทุกคน กดแชร์นะครับผมกดแชร์ออกไปช่วยกันนะครับให้อ่าแชร์แชร์ความรู้เทคนิคนะครับอันนี้มาบอกแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับที่ อ่าเพิ่นเพิ่งเริ่มต้นที่จะเล่นพิณหรือว่าคิดไว้แต่โดนแล้วนะครับว่าท่านได้ลองเล่นจักเทียนะครับก็สิเป็นอาจจะเป็นคลิปแรกของเพิ่นก็ได้ที่เพิ่นอ่าจะได้เอามาหัดเล่นนะครับผมอ่าเป็นท่อนขึ้นอ่าหัวลายแห่นะครับท่อนขึ้นหัวลายแห่นะครับสั้นๆอ่าคิดว่าทุกคนน่าจะ คุ้นหูอ่าน่าจะเคยฟังอยู่ครับผมจากอ่าจากคุณพ่อท่องใสนะครับที่เพิ่นเพิ่นก็เล่นตลอดนั่นแหละอ่าอาจจะบอกว่าเพิ่นจะเป็นต้นแบบต้นแบบแนวทางให้ให้ลูกๆนะครับลูกศิษย์ลูกหาได้เอามานำมาใส่นะครับผมอ่าก็จะเป็นท่อนขึ้นนะครับสั้นๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับอ่าผมจะเล่นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผม สามสี่ อ่านะครับประมาณนี้นะครับผมเห็นป่ะครับ ก็ แสดงว่าถ้าถ้าถ้าเรานะครับบางทีถ้าเราอยู่ในวงการอ่าฟังเสียงพิณเสียงแค้นไล่แห่ไล่ยังนะครับเขาอาจจะเคยได้ยินเนาะอ่าสำหรับคนที่บ่ท่านได้เคยกับว่าเป็นยังครับผมอ่าผมจะบอกนะครับเดี๋ยวจะพาไปเล่นช้าๆนะครับผมท่อนที่หนึ่งมีมีมีเลโดเลมีมีนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับอีกรอบนึง ไม่จี <laughs> นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมีมีมีเลโดเลมีมีนะครับ ตามด้วยเลเลเลโดทีโดเลเล ตามด้วย โดโดโดทีลาทีโดโด ตามด้วยทีทีทีเลโดทีลา อ่ะนะครับทีนี้ถ้าเล่นรวมกันก็คือนะครับเด่นซาซาเดอร์บัดนี้เล่นตามผมก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ทันก็หยุดคลิปนะครับหยุดคลิปแล้วก็ค่อยๆเล่นค่อยๆฝึกนะครับ อ่าหนึ่งสองสาม อ่าทีนี้จะไปท่อนส่งนะครับ โดลาซอนลาซอนมีเลโดลาซอนลา โด ลาซอนโดลาซอนลาซอนมีเลโดลาซอนลาประมาณนี้นะครับโด ลาซอนลาซอนมีเลโดลาซอนลา อ่าใหม่รอบนึงนะครับตามผมนะครับช้าๆหนึ่งสองสาม อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่าลองเอาไปฝึกกันเบิ่งนะครับผมตามโน้ตที่ผมจะขึ้นให้เลยนะครับผมอ่าส่วนนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจนะครับถามว่าเข้าใจก็ คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับผมหรือว่าอยากให้ผมแนะนำอ่าส่วนอื่นๆนะครับหรือว่าไลน์อื่นๆนะครับก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับผมถ้าถ้าผมเรียนได้ผมก็สิอ่าแนะนำให้นะครับผม อ่าก็อย่าลืมนะครับ เซฟไว้เบิ้งก็ได้นะครับหรือว่าแชร์ไว้ก็ได้นะครับผมอ่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นประโยชน์ให้ ให้กับท่านผู้ชมนะครับอาจจะเป็นประโยชน์บ่มือนี้กับมือหน้านะครับลูกนี่อาจจะเป็นประโยชน์ให้ ให้เฮานะครับได้เอาไปใช้งานนะครับผมเอาไปต่อยอดนะครับเราอาจจะฟังจากหลายๆที่นะครับจากหลายๆอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเคยสอนไว้จากอาจารย์ YouTube จากใน YouTube ในอ่าส่วนต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเฮาก็ลองเอาลูกแต่ละลูกครับแต่ละลูกขึ้นหัวขึ้นหยังไงนะครับเฮาก็ลองเอามาผสมผสานกันอ่ะเอาลูกของผมไปใส่ลูกของอาจารย์อีกคนนึงจังซี่นะครับผมก็สิได้หลายลูกขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเรียนรู้อ่าคนที่เรียนรู้คนที่ฝึกก็คือเราตัวเราเองนะครับผมเฮาก็คือเฮาได้เองเฮาฝึกเองเฮาก็ได้เองฝึกหลายเฮาก็ได้หลายนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมให้ให้กับทุกคนนะครับที่กำลังฝึกพิณอยู่นั่นแหละครับผมที่ไม่ว่าจะอ่าเริ่มใหม่หรือว่าเริ่มมาสักพักนะครับแล้วนะครับแต่ว่ากับว่าท่านได้ว่าท่านได้สุดว่าท่านได้เก่งคักนะครับผมผมก็อ่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้นำให้ให้ดูให้ทุกคนนั่นแหละนะครับผมขอให้ประสบความสำเร็จให้มีความสุขกับการฝึกดีดพิณและก็นำอ่าสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้สร้างอิหยังให้ครอบครัวนะครับเป็นก่อเป็นกรรมได้อ่าชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมขอให้ทุกคนจงสำเร็จนะครับผม <laughs> ให้พรนำนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาเข้ามาแชร์เข้ามาอะไรกันนะครับผมผมก็รับสอนนะครับรับสอนพิณดีดพิณออนไลน์เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าอยากเรียนอยากเรียนตัวอ่าตัวต่อตัวนะครับเป็นไล่ คอร์สเรียนส่วนตัวกับผมจะมาเจาะจงในลายที่ตัวเองสนใจอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเริ่มต้นใหม่แล้วก็มีพิณสั่งพิณกับผมได้ด้วยนะครับมีพิณเริ่มต้นให้ เริ่มต้นให้ ที่แบบว่าราคาบ่ได้สูงมากแต่คุณภาพดีแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับจากกับผมเองนะครับผมแล้วก็ คนที่มาเรียนพิณนะผมก็รับประกันได้แน่นอนนะครับว่าคุณเป็นแน่นอนเป็นพิณเก่งเร็วแน่นอนนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับท่อนขึ้น อ่า อ่าหัวลายแห่นั่นเองครับหัวลายแห่สั้นๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเรียนเป็นตัวอย่างฝากทิ้งท้ายอ่าทิ้งท้ายโอเคครับผมทิ้งท้ายอีกรอบนึงนะครับโอเค อ่านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ